แกนี่ก็ซื่อสัตย์ดีนะ อยู่กับข้ามานาน
เทิดเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
โอ้รสชาติของแกชงกาแฟนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลย เสือแดง
ผลงานการกำกับการแสดงของ
มีสายรายงานว่ามาเอาไปทางคอขาด
งั้นเอางี้
เทิดกรกฎ
งั้นแกไปเตรียมอาวุธเลย เราจะต้องออกตามล่ามัน ให้สุดล่าฟ้าเขียว
พบกับภาพยนตร์แอคชั่น
ได้ลูกพี่เดี๋ยวข้าจะไปเตรียมอาวุธ
บู๊เด็ดเผ็ดมัน ขุนโจรป่าละเมาะ
เดี๋ยวพวกแกเตรียมเตรียมอาวุธมากันพร้อมหรือยัง
ให้เสียงภาษาไทยโดย
พร้อมแล้วลูกพี่เตรียมแล้วพร้อมแล้ว
ทีมภาคเสียงเสดิร์ด
งั้นโอเค ไปเตรียมรถออกมาเลย ตามล่ามัน
ไป
ผลงานการกำกับการแสดงของเทิดกรกฎ
ได้รถมาแล้วลูกพี่ขึ้นเลย
โอเค ออกตามล่ามัน ให้สุดล่าฟ้าเขียว
ขุนโจรป่าละเมาะ